สวัสดีครับหมอรวยพามาตามในทางคนเห็นผีหน้าหนิงนะครับเพิ่นเห็นคักเห็นแน่ย่างโยงโยงมาขอกินข้าวเฮียนหลายตนนะครับ กินอิ่มแล้วบอกฮอดเลขนะพี่น้อง เพิ่นเห็นกลางวันแสกๆเป็นผีมาขอกินข้าวบอกเลขพร้อมสามตัวไปติดตามว่าเพิ่นให้ตัวใด สวัสดีครับน้าหนิงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามน้าหนิงเด้อนะครับ คนเห็นผีเนาะ <laughs> ฉายาเพิ่นเด้อ
<laughs> ฉายา <laughs> ถ่ายยามใดก็ฉายาคนเห็นผีล่ะ <laughs>
เออว่าเห็นกันโดนแล้วเด้อนะครับ เออ เอาเดี๋ยวเพิ่นเห็นดีๆได้สิวานได้ล่ะ
เออบ่ได้ถ่ายเพิ่นโดนแล้วเนาะ
อืมบ่พอกันพอดีวันนี้จังหวะ
บ่บ่ได้ถ่ายโดนแล้วเดะ
วันนี้จังหวะกายกันว่าเห็นเพิ่นพอดี
พอดีมาว่าหั้น
อ้าวดวงประจบเป็นสิล่ะ
มาว่าหั้นเห็นเลาย่างนำทางพอดีล่ะนะ
อืมน้ำดวงมันไปจบกันน้ำมันสิมีโชคมันสิล่ะไว้ตั้งใจหากระพ่อโลดดอก อืมมันพ่อก็สิแม่นตัวบัดนี้งวดนี้ก็สิแม่นของเพิ่นนี่ดอกบัดนี้นั่นนี่เราก็แม่นมาหลายงวดต่อหลายงวดเด้นะครับ ก็จะหลุดไปช่วงนึง เอาเว้นมาโดนแล้วก็อาจสิแม่นคือเก่าล่ะบัดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจคักเรื่องวันนี้ฟังเรา นำมาฮอดเฮียนมาบอกฮอดเฮียนว่าซั่นอืมจนได้ยาน้ำให้เพิ่นว่า เนาะนั่นนี่ว่าของซั่นล่ะ
ค่ะ
เฮาก็สิมาตามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันจังใด ได้จังใดเนาะเพราะว่า สิเว้าเกินก่อนจังหน่อยเพราะว่านั่นหนิงเราบอกบ่เก่ง เออเพิ่นบอกบ่เก่งเด้
อืม
จนขันบอก
บ่ค่อยเว้า
ไผเว้า ยังไปเฮ็ดบุญอยู่วัดคือเอาบ่
บ่ค่อยไป บ่ได้มีงานเพิ่นจั่งลงมาเอิ้น
โอ้มีงานต้องเอิ้นใส่อืม
เพิ่นก็บอกขึ้นไปหาดู๋แต่บ่ค่อยขึ้นไปเที่ย
ครับมีให้ว่ามีงานก็ขึ้นฮอดรถ
อืม คันมีงานจั่ง
แต่ว่ามีงานเฮาก็เรียนอยู่บ้านเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน
ครับ
ปลูกผักปลูกหญ้าซอยยายเนาะ
นั่นคนที่ดินคนนั้นนี่แยกปลูกต้นไม้ต้นไหลของต้นไม้นี่
อืมครับแล้ว ให้ดอกเราก็ขยันอยู่
คนหลุมให้แม่ปลูกต้นไม้แล้วแม่คนบ่ไหว
อืม นั่นนะ เด็กเด็กไทยเห็นบ่
ครับ
เด็กไทยเนาะ
คนไทยทิ้งลาวล่ะซื้อโลด
เออซื้อลาวก่อนเอาไปไทยทำไม
อืม
ซื้อเบิ่งมื้อก่อน
ส่วนมากเขาบอกมันสิเข้าลาวก่อนเนาะ
เออแม่นนี่ดอกว่าจำได้อยู่
แต่ลาวนี่แม่นขนาด
เออ
เลขลาวนี่บอกเลยเข้าลาวก่อนแต่ก่อน
เออ
บ่ขอหลายตัวเว้ย มันเลย มันก็เลยเคลื่อน มันบอกถูกทุกงวดทุกงวดเลย
เออ
พอบ่ขอเพิ่มมันเคลื่อน
เอาโดนแล้วก็สิบ่แน่รางวัลน่ะ อาจสิมาของเพิ่นก็ได้เต็มๆเอาเป็นไทยลาวก่อนเด้อนะเจ้าเพิ่นว่าเรียกเพิ่นมาขอลาวก่อน ต้องไปไทยเนาะ ลองเบิ่งนำกันพิสูจน์อีกครั้งนะครับ สำหรับนาหนิงคนเห็นผี เออเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นนี่คือเก่า เออโดนแล้วเพิ่นว่าบ่ได้นำมาปานนี้งวดนี้นำคักนำแน่ ลองสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นฝันจังไดอันนั้นหนิงฝันได้ครับล่าสุดเนี่ย
ฮะ
ฝันว่าจังไดก่อน
เพิ่น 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 เพิ่นมาบอก
ฝันหรือเห็น
เห็น
เห็นเลย
เออ ยามวันนี่ล่ะ
บ่ได้ฝันมันว่าบัดนี้
บ่ บ่ได้ฝันก็ดัง
อืม
เพิ่นมาขอกินข้าวนำ
เออ
เพิ่นมาขอกินข้าวนำก็ ก็เลยเอาข้าวให้เพิ่น
มาจากจากคน
มาหลายคนมาหลายคน
หลายคน เป็นคนหรือเป็นพระหรือเป็นหยัง
เป็นคนเนี่ย
คนธรรมดาเนาะว่าเป็นพระว่าเป็นหยังเนาะ
ครับเป็นคือจั่งไอ้ลางๆนี่แหมแต่เป็นตัวคนเดะเพิ่นก็เว้านำเราเราก็ได้ยินเสียงเพิ่นค่อยๆนี่
ล่างๆ เออเออแต่หูจับเจ้าคนได้ว่ามาขอกินข้าว
เว้า อืมเพิ่นมาขอกินข้าวนำ
ในหาเพิ่นกินบ่บัดนี้
ฮะ
หาเพิ่นกินบ่
หาให้อยู่
หาให้กินอยู่เนาะ พอกินอิ่มแล้วเพิ่นวางได้บ่น่ะ
ฮะ
กินอิ่มแล้วเพิ่นวางได้เพิ่นบอกเลขเฮาบ่
บอกครับเพิ่นว่า มื้อนี้เดี๋ยวข้อยเดี๋ยวข้อยสิบอกเลขเพิ่นว่าผมก็เลยย่างไป ส่องอยู่ประตูเรือนเดะผมเปิดประตูเรือนผมเลยย่างไปส่องผมก็เห็นนี่เดะเห็นชัดคัก
เออเออโอ้
แม่นเห็น เพิ่นเลยว่าบัดนี้เพิ่นเลยบอกอะบอกถึงสถึงถึงถึงสององค์เพิ่นน่ะ
อืมอืม
องค์ตอนแรกองค์หนึ่งเพิ่นบอกแล้วผมเลยย่างไปจากด้านเพิ่นอีก อีกอีกอีกหนึ่งเพิ่นเพิ่นก็บอกอีกแต่บอกตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
อืม
โอ้ ว่าไงบอกเลขซ้ำกันก็มีติ
แม่นบอกตัวบอกอันเดียวกันตัวเดียวกันนั่นน่ะ
ตัวเดียวกันเลยสองคนน่ะ
แม่น
สององค์เนาะ
ครับเป็นองค์
เออสองตนก็ได้ภาษาว่าเอิ้นผีเนาะ
เพิ่นสององค์เนาะ
เออเพิ่นสององค์เนาะให้เกียรติเต็มยศ
แม่น <chuckles>
โอ้คักเนาะหรือว่าชัดแจ้งสุเทียเด้สุเว้าเทียเราบ่ได้เว้าละเอียดเท่าปานนี้เด้ เทียนี้เว้าละเอียดจนว่าเห็นมาเป็นตัวน้ำเว้น
เออ
มาขอกินข้าวแต่เห็นเป็นลางๆ
เออเป็นคือจั่งเป็นชัดเจนแต่ว่าเป็นลางๆเป็นคือจั่ง
อืมคือเฮา
เป็นคือเงานั่นแหมแต่ว่ามันใสมันขาวเออ
เออ ใสเนาะ อ๋อ
เพิ่นก็เว้าเป็นเสียงพร้อมอะเดะ
เออ
บ่ได้ตาฝาดเดะเว้าเป็นเสียงพร้อม
อือเลาว่าบ่ได้ตักบาตร <chuckles>
อืม
เห็นจริงๆเลยติ
เพิ่นว่าตัวใดครับบัดนี้
ศูนย์สองหนึ่งกับหนึ่งสาม แม่ซื้อนำเด้อเจ้าศูนย์สองหนึ่งกับหนึ่งสาม
ศูนย์ เออ
อืม
หนึ่ง โอ้เลขงามตัวนี้ ตัดสามตัวนี้เนาะ
ครับ
ขออนุญาตตัดสามตัวเด้อนะครับตัวหนึ่ง พี่น้องอย่ามาตัดเนาะ อืม มักตัวใดนั่นเอง
ผมมักเบิดนะฮะศูนย์สองหนึ่งกับ ศูนย์สองหนึ่งกับหนึ่งสามนะ
โอ้มักเบิดทั้งชุดนี้เลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องอยากตัดตัวใดก็ตัดเอา อยากตัดเหรียญเนาะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่คนซื้อครับ
อืม ครับนั่นนี่คนเห็นผีเด้อนะครับวันนี้ชัดคนเทียเว้าคักคนเทีย
อืม
เออศูนย์สองหนึ่ง
ครับ
กับหนึ่งสาม
ครับ
อ่าตินโท เพิ่นบ่เคยเว้าแกล้งวันนี้จักเทียได้เป็นตุ้ย
ค่ะ
วันนี้บ่เห็นกันโดนเว้าแกล้งเว้าหลอน เว้าเป็นแปลนเลยวันนี้เอาให้ได้เพิ่นว่า
เพิ่นก็บ่บอกว่าสองวางสองมือขึ้นหลังอยู่ดิ
เจ้
อืม
เงินพรก้อนนี้ก็สิไว้เนาะเพิ่นบอกสุยายฟังไป
บ่บ่รู้สิว่าฟัง
บ่บ่ได้เห็นหน้ากันจักเทื่อ
ข้อยบ่ค่อยมา
อืม เจ้
มาแต่ขอกับเมีย
มาเอาเขาแล้วก็เมียมาเอาเขาแล้วก็เมียแล้ว
อืม
เที่ยก็มานำเอื้อยแล้วก็เมียแม่ก็ไปเฮ็ดแต่นำแต่งัวแต่ควาย
ครับ แสดงว่าสิให้โชคเฮาคักจังว่านี่ เอาคักเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้เพิ่นเว้าหลอนเว้าแปลนปานนี้จักเที่ยเด้ วันนี้เว้าคักเลยสำหรับน้าหนิงคนเห็นผีเฮาเด้อนะครับ เห็นเขาบอกคักๆบอกตัวเดียวกันซ้ำศูนย์สองหนึ่งกับสิบสามเนาะ
ครับ กับหนึ่งสาม
อืม ฮะ
หนึ่งสามศูนย์สองหนึ่งกับหนึ่งสาม
หนึ่งสามเนาะ
หนึ่งสาม
เขาก็กลับไปสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะกลับสุเรียกว่ากลับตับแตกเด้อนะครับ มาเลยตัดให้ศูนย์สองสองหนึ่งแล้วก็ ศูนย์หนึ่งนะครับส่วนเลขสามตัวแต่ว่าหนึ่งสามเขากลับเอาเองเด้อนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเลขเพิ่นเว้าคักเว้าแกล้ง บอกคักบอกแน่เพิ่นว่าให้ซื้อให้ได้บ่เพิ่นบอกว่าคุ้มซื้อบ่
ครับ บอกอยู่
เพิ่นว่าจังได
เพราะว่าซื้อเด้อซื้อเด้อครับ
โอ้ซื้อเด้อซื้อเด้อเลยเห็นบ่
ครับ
อืมเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ศูนย์สองหนึ่งกับสิบสามนะครับ อืม มันขึ้นสูงแล้วบ่เนี่ยอันนี้ลงล่างในงวดนี้เนาะ ลงต่ำก็น่าสนใจ แถมเลขตัวนี้ น่าสนเลยล่ะเลขเกี่ยวกับ องค์พระราชินีองค์พระพันปีหลวงนำ เออผมว่าเนี่ยว่าอาจจะออกงวดนี้ก็ได้
หนึ่งสามสามสามหนึ่ง
ครับ อันหนึ่งก็เลขในหลวง
อืม
ในหลวงวัด ร้อนขึ้นมาอีกก็ได้
เออ
เพราะว่าสิบสามคน
อืม
สิ้นไหม
แม่น
ฝรั่งเลยออกดูเด้
อืม
ออกในวัดของในหลวงเนี่ยออกดูนะครับแต่ก่อนเขาก็จะว่า เลขสิบสามเลขสามสิบเอ็ดไม่ค่อยออก
อืม
ถ้าพันในหลวงคนเสียมา
บัดนี้บัดนี้สองหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นเลขวันแม่เด้
ครับน่าสนใจเพิ่นมา
<laughs>
เอานะครับถือว่าเลขคู่กันเลย
เออ
วันนี้น่าสนใจสำหรับนันนี้คนเห็นผี
หนึ่งสองสองหนึ่งสองก็เป็นเลขวันแม่เด้วันแม่
อืม พอไปกินข้าวแล้วกดน้ำไปแล้วเพิ่นก็เมียเด้
ครับ
มาใส่มาวัดป่าเขาบ่
บอกผมอยู่มาเงี้ยผมนั่นแหละ
อืม
ผมบ่ค่อยผมบ่ได้มาวัดโดนหรอกไหม
เดี๋ยวบ่รู้ว่ามันจะใส่
บ่บ่รู้มา
บ่ฮู้เขาเจ้า
ครับ
อืม แต่น่าจะมาให้โชคแล้วเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อนันนิงนะสำหรับแนวทางเอาช่วยทีนึงไม่ตุ้ยนะครับก็ เป็นนันนิงคนเห็นผีเด้อนะครับเห็น ผีเพิ่นมาหลายคนนี่เนาะมาจากตนเหรอ
มาหลายมามาหลายองค์อยู่
หลายองค์หลายคนเนาะนะครับ เป็นผีโปร่งแสงออกโปร่งแสงเนาะ ได้ยินเสียงชัดเจนมันว่า หาข้าวให้กินแล้วก็เลยเพิ่นเลยบอกเลขนะครับ ได้ยินก็ได้ยินว่าเป็นศูนย์สองหนึ่งกับสิบสามนะครับมาเลยตัดให้ศูนย์สองสองหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มาน้ำนันนี่คนเห็นผีเด้อครับอย่าว่าเบาเด้อพี่น้องเอาให้ได้งวดนี้เนาะ
ค่ะ
ซื้อเบิ่งแน่เนาะถือว่าเพิ่นฝันเว้าแกล้งคักงวดนี่แกล้งก็สุขางที่เขาสัมผัสเนาะ
ค่ะ
อาจจะมีโชคนะครับขอให้โชคให้มานะเพิ่น อืมเอาขอบคุณหลายๆเด้อนันนี่นะผมจะหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ